การปั๊มหมึก G206 G209 นะครับ เตรียมอุปกรณ์นะครับ คือเตรียม ฟองน้ำทั่วไปอะไรก็ได้ cotton bud แล้วก็หมึก เทลงภาชนะอะไรก็ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ทาไหนทายัง จะเอา cotton bud ถ้างานเล็กๆละเอียดก็เอา cotton bud ทาก็ได้นะครับ หรือว่าเอาฟองน้ำป้ายแบบนี้นะครับ หลักการคืออย่าเพิ่งปั๊ม หลักการคือน้อยๆบางๆแล้วจะชัด หงายมาดู ถ้าคุณใช้หมึกเยอะ มีลูกค้าหลายคนบอกทำไมปั๊มแล้วเยิ้มเพราะคุณปั๊มเยอะเกินไป นิ่ง เพราะคุณปั๊มเยอะเกินไปมันเลยเยิ้ม หลักการคือน้อยบางแล้วชัดแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นโลโก้ TNG เราจะปั๊มลงด้ามพลาสติกตายางนะครับ ใช้หมึก G206 นะครับ พลาสติก ถ้าเป็นพลาสติกยางหนังใช้ 206 ถ้าเป็นโลหะ แก้วกระจก เหล็ก เซรามิกกระเบื้องหินอ่อนแกรนิตใช้ 209 แรงยึดเกาะสูงนะครับ แล้วก็ค่อยๆปั๊มลงไปเบาๆนะครับ ไม่ต้องกดแรงอย่าทำแบบกระแทก มือบังอะ นิ่ง นิ่ง เห็นไหมครับ ถ้าคุณทาหมึกน้อยๆ ปั๊มชัดแน่นอน ส่วนใหญ่ลูกค้ามีปัญหา บอกว่าปั๊มไม่ชัดเพราะว่าใส่หมึกเยอะนะครับ ให้ใช้วิธีนี้นะครับ กับอีกวิธีหนึ่งก็คือเทลงฟองน้ำทั่วไปหันมาทางกล้องด้วย เทลงฟองน้ำเทลงแล้วก็ปั๊มลงไปอย่างนี้ก็ได้ หรือจะฟองน้ำทาก็ได้นะครับ ดูในกล้อง นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะแห้งแบบพอสัมผัสประมาณ 5 นาที แห้งสนิท 1 ชั่วโมง อยากเร็วให้เอาไดร์เป่าลมร้อนเป่าหรือไดร์เป่าผมเป่า ถ้าวัสดุที่ทนไดร์เป่าลมร้อนได้ก็ใช้ไดร์เป่าลมร้อนไปเลยนะครับ มันจะแห้งเกาะดีกว่า เสร็จแล้วเล็บขูดไม่ลอกนะครับ เวอร์ชันใหม่ที่เป็นตัว G ที่ไม่ใช่ NG นี้นะครับ นะหันมาทางแสงหันมาทางนี้ นี่นะครับ อันนี้เรากำลังทำแบรนด์ ของตายางของเรา เอาหันมาด้วยสิหันให้กล้องดูด้วย สำหรับลูกค้าที่อยากทำแบรนด์ของตัวเองแบบง่ายๆ แบบทำจำนวนน้อยได้ ไม่ต้องไปส่งสกรีน เพราะว่าส่วนใหญ่โรงงานสกรีนจะรับในปริมาณเยอะ เพราะว่าเขาต้องมีค่าทำ plate ทำบล็อกนะครับ ขึ้นฟิล์มทำ plate ทำบล็อก ฉะนั้นคุณก็ถ้าเกิดมีการผิดพลาดเราสามารถนำน้ำยา CL 269 ตัวนี้เช็ดได้นะครับ ควรใช้ฟองน้ำถ้าเป็นหน้ายางควรใช้ฟองน้ำเช็ดหน้ายางนะครับ ถ้าจะให้ทำงานง่ายคือเอาน้ำยา ตามหมึกเนี้ยเทลงไปในฟองน้ำไว้เลย แล้วถ้ามีการพลาด ไม่ใช่ถ้ามีการพลาดหมายถึงถ้าหน้ายางคุณเห็นคุณมองก่อนว่ามันตันไหมคุณมองก่อนว่ามันตันไหมถ้าคุณเห็นว่ามันตันปั๊บคุณเช็ดทันที เราจะมองด้วยตาเรามองออกเลยว่ามันตันไหมถ้ามันตันคุณอย่าเพิ่งปั๊มมันจะเสียแน่นอนนั่นคุณต้องเช็ดออกจากร่องยาง เนี่ยนะครับเราจะมองออกว่า เราจะเห็นด้วยตาได้ง่าย ๆ เลยว่าในร่อง มันมีหมึกไหม หลักการคือนิ่ง หลักการคือ มองที่โทรศัพท์อย่ามองของจริงเวลาถ่าย หลักการคือ มองในร่องยางยากตรงนี้มองในร่องยางอย่ามีหมึกแค่นี้แหละครับและหมึกต้องบางอย่าเยอะ ถ้าเกิดเราใช้หมึก เป็นทำถูกวิธีจริงเนี้ยขวด 100 ml เนี้ยปั๊มได้ไม่ต่ำกว่า 2,500 ถึง 3,000 ครั้งแล้วแต่แบบ ถ้าแบบเล็กได้มากกว่า 3,000 ครั้ง ถ้าแบบใหญ่ๆ ก็จะได้น้อยลง นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครทำบ่อยๆ ก็จะคล่องไปเอง ตอนแรกๆ ก็อาจจะแบบยังไม่ค่อยคล่อง แต่ว่ารับรองว่าใช้ได้แน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ NG 206แห้งแบบผิวสัมผัสประมาณ 5 นาที แห้งสนิท 1 ชั่วโมง NG เอ้ยไม่ใช่ N สิ เดี๋ยวนี้ตัดตัว N ออกแล้วเวอร์ชันใหม่เป็น G G 209แห้งพอสัมผัส 1 ชั่วโมง แห้งสนิทประมาณครึ่งวัน ฉะนั้น 209 จะแห้งช้ากว่า เพราะว่ามันเป็นการปั๊มแก้วกระจก เซรามิก ซึ่งวัสดุที่ปั๊มยากที่สุดคือแก้วกระจกเซรามิก มันลื่นนะครับ คลิปปั๊มแก้วก็ดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้พอดีเรามาทำงานเราก็เลยมาปั๊มให้ดูอย่าลืมครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมฟองน้ำทั่วไป ฟองน้ำล้างจานก็ได้ฟองน้ำตามร้านทุกอย่าง 20 ก็ได้จะเอาใหญ่ๆมาเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ cotton bud แล้วก็ภาชนะใส่หมึก หรือจะใช้วิธีแบบดั้งเดิมที่เรารู้ๆกันก็คือว่า เอางานปั๊มลงไปเลยก็ได้ แต่อย่าทำกระแทกกระแทก ลูกค้าที่ไม่ชัดคือชอบกระแทกกันปักปักแบบ ปัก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 อย่างนี้บอกเลยนะครับ ว่ามันจะเข้าไปติดในพื้น background หลัง แล้วทำให้เยิ้มแล้วทำให้ไม่คมไม่ชัดนะครับ ถ้าคุณจะใช้แบบนี้คุณต้องทา คุณทาทาทาเอาเฉพาะผิว ถ้าคุณปักปักปักอย่างนี้เสียงอย่างนี้ เสียงอย่างนี้บอกเลยว่าไม่ชัด ลูกค้าหลายคนชอบมาปัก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 แล้วบอกว่าทำไมมันเบลอมันพร่ามันมัวเพราะว่า คุณไปปัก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 ไม่ได้คุณต้องทาทาทา และหมึกต้องน้อยถ้าเกิดใช้วิธีนี้แล้วยังไม่ชัดก็มาใช้วิธีนี้วิธีที่หนึ่งแบบดั้งเดิมวิธีที่สองคือเอา cotton bud ทา ถ้างานมันเล็กใช้ cotton bud เลย แบบนี้คุณสามารถแยกสีได้ด้วย สมมติคุณอยากได้ตัว T สีแดง ตัว N สีดำตัว G สีน้ำเงิน คุณก็สามารถทาแยกสีเป็นจุดแล้วก็เป็นด้ามธรรมดาที่ แยกสีและปั๊มลงพลาสติกเหล็กยางแก้วหนังได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ หมึกของเราก็จะมีหลายสีนะครับ ก็ เวลาคุยกับแอดมินก็บอกให้ส่งตารางสีให้จะมีหลายสีนะครับ ราคา หมึกพื้นฐานก็จะมีแดงดำน้ำเงินขาว เขียวน้ำตาล หมึกพิเศษก็จะมีทอง metallic กากเพชร ทอง glitter แบบนี้นะครับ 206ทั้ง206 209มีทองและเงินนะครับเงินก็จะเป็นกับมี metallic glitter วิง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 แบบนี้นะครับ ส่วนทองเงินนี่ก็จะ ราคาสูงกว่าสีพื้นฐานนะครับ น้ำยาล้างก็ให้ถูกชนิดตัว209 2น้ำยาล้าง CL269 นี้จะปั๊ม โฟมล้างโฟมไม่ได้โฟมจะละลายนะครับต้องใช้ CL 300ยังไงให้ติดต่อเข้ามาก่อนนะครับ ติดต่อแอดมินเข้ามาก่อนว่าจะใช้วัสดุอะไรถ้าปั๊มโฟมนี้ต้องแยกนะครับเพราะว่าหมึกตัวนี้โดนโฟมไม่ได้จะละลายนะครับหมึกปั๊มโฟมโดยเฉพาะ ก็จะมีโดยเฉพาะน้ำยาล้างโฟมโดยเฉพาะก็จะมีโดยเฉพาะนะครับ นี่นะครับเนี่ยสามารถสร้างแบรนด์ตัวเองได้ง่ายๆซ้ำ3อันพันเดียว5อัน10อันก็ได้ถ้าเกิดเราไปส่งโรงงานสกรีนเขาไม่คุยหลักน้อยนะน้อยน้อยนะครับแบบ5อัน10อันหลักร้อยบางที่ก็ยังไม่คุยหลักร้อยนะครับต้องเป็นพันๆชิ้นนะครับต้นทุนในการเริ่มธุรกิจครั้งแรกก็อาจจะสูงถ้าเราไปสกรีนในปริมาณเยอะหมดเงินเป็นหมื่นหรือ 7-8 พันนะครับทีนี้เราทำเริ่มต้นได้โดยเราไม่ต้องจมทุนมาก หมุนเงินตอนแรกๆเราก็ไม่ต้องจมทุนมากเราสามารถหมุนเงินกลับมาได้เร็วทำให้ธุรกิจของเรานั้นไปได้นะครับในสภาวะ เศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องลงทุนมากเราทำอย่างนี้ได้นะครับ สร้างแบรนด์ตัวเองได้ง่ายนะครับ อันนี้เราก็ทำ TNG ธนชากราฟิกลงไปในด้ามตายางเปล่า นะครับ นะครับหมึก206ถ้าหมึกปั๊มผ้าจะถูก200บาทตัวใหม่ซักรีดทับหมึกได้เลยนะครับ200บาทหมึกปั๊มผ้า รีดทับหมึกโดยตรงได้เลยหมึกไม่ละลายติดผ้าอันนี้206 300บาทปั๊มพลาสติกนี่ต้องอ่านที่ขวดด้วยนะครับ นี่นะครับที่ขวดจะเขียนไว้ หมึกพิเศษ รุ่น G รุ่นใหม่แรงยึดเกาะสูงกว่ารุ่น NG นะครับสำหรับพลาสติกยางหนังสติ๊กเกอร์ กระดาษมันทุกชนิดกระดาษมันเคลือบ UV สีก็จะติ๊กไปตามสีนี้นะครับ ส่วน 209 จะแพงกว่า 50 บาท 350
มาให้ กาวลงนี่ ติดกาวลงน้ำ เออ
ก็คงยังไม่ขึ้นราคาง่ายๆนะครับถ้าไม่ได้ผ่านไปนานๆหลายๆปีจริงๆนะครับ ถ้า 209 ก็จะเห็นว่า G209 จะเน้นปั๊ม กระจก แก้วเซรามิกกระเบื้องนะครับ
เอาเดี๋ยว
ใครอยากได้สีพิเศษก็สั่งผสมได้แต่ว่าถ้าสั่งผสมนี่ขั้นต่ำ1ลิตร1ลิตรหรือ 1000 ml นะครับ100 ml ผสมไม่ได้นะครับ
ไว้เอากาวอันที่ไปขึ้นไปก่อน
นี่นะครับ
เอาที่บอกเอาเนี่ยเดี๋ยวที่ทางลูกค้ากัน โอ้ภาษาไทย
สีเขียวก็มีนะครับสำหรับใครที่ต้องการทำเกี่ยวกับงานเกษตรก็มีลูกค้า มาสั่งเยอะเหมือนกันนะครับไปติด พวกบรรจุภัณฑ์ ปลูกผักไฮโดรโปนิกผักไร้ดินอะไรพวกนี้นะครับ เป็นกล่องโฟมก็ได้เป็นกล่องพลาสติกก็ได้หรือจะเป็นแก้วก็ได้นะครับภาชนะ อันนี้เป็นตายาง EXP บอกวันที่ หมุนได้วันที่หมุนได้แล้วก็บอกวันผลิตวันหมดอายุ EXP Expert หมดอายุ MFG Manufactured วันผลิต BBE BBF ก็จะเป็นเกี่ยวกับบอก วันที่ อาหารต้องกินก่อนวันไหนอาหารหมดอายุนะครับที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดว่าจะต้องปั๊ม แจ้ง ที่ ผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับว่าอาหารหมดอายุวันไหนของกินหมดอายุวันไหนหรือว่าอย.ของเครื่องสำอางก็ต้องแจ้ง วันผลิตวันหมดอายุเหมือนกันนะครับเป็นกฎหมายนะครับก็จะมีความจำเป็นที่เราจะต้อง ใช้ตายางตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู G26 นี่หมึกปั๊มผ้านะครับหมึกปั๊มผ้าก็มีแบบเป็นลิตรนะครับ500 ml 800 บาทลิตรละ 1,400 นะครับในสีพื้นฐาน สีพื้นฐานก็แดงดำน้ำเงินเขียวนี่ก็200 บาท ปั๊มผ้าตัวแต่ก่อนจะ150แต่ว่ามันจะ รีดทับโดยตรงได้ไม่ทนเท่าตัวใหม่200 บาทนี่นะครับอันนี้เรารีดซักมาแล้วปั่นแล้ว2รอบไม่เป็นไรนะครับหมึกทองกับหมึกฟ้านะครับติดแน่นนะครับ สามารถเอารีดทับหมึกได้เลย อันนี้ก็จะเป็นอันนี้หมึกก็จะข้นก็ใช้วิธีทาเหมือนกันว่าหมึกปั๊มผ้าจะข้น เพื่อให้ทับ ผ้าสีดำได้แต่ถ้าเกิดหมึกปั๊มผ้าสีอ่อนจะใสกว่า อันนี้ก็เป็นหมึกทองปั๊มผ้านะครับ ก็จะมี glitter เป็นเพชรประกายวิงวิงนะครับ มีเงินมีทอง เขียวน้ำตาล นี่ก็หมึก206ปั๊มพลาสติกทดสอบปั๊มพลาสติกเราได้ทดสอบเป็นพันๆครั้งเราเลยแจ้งไปว่าได้ประมาณ5ตารางเมตรนะครับ100 ml เนี่ยจะได้ประมาณ5ตารางเมตรส่วนปั๊มได้กี่ครั้งนั้นก็แล้วแต่ขนาดเล็กใหญ่อันนี้206ปั๊ม MFG MFD นี่206นะครับ206คือพลาสติกยางหนังติ๊กเกอร์กระดาษ มันเงากระดาษเคลือบ UV ได้นะครับ นี่209 209คือเน้นเป็นแรงยึดเกาะสูงพิเศษจะแพงกว่า50 บาท นะครับ อ่านเลยนะครับ วัสดุโลหะกระจกแก้วหินอ่อนเซรามิกกระเบื้อง วัสดุเคลือบผิวที่มีความมันเงาลื่นๆสูงทุกชนิด มีทองมีเงินเหมือนกันนะครับ สีพื้นฐานก็จะมีขาวเขียวเหลือง แดงน้ำเงินน้ำตาลดำ นี่ครับ นี่คือ G209 นะครับ นี่สีทองนะครับ สีทองนี่ติดแน่นเล็บขูดไม่ลอกนะครับ ต้อง ถ้าแท้เล็บขูดไม่ลอกเนี้ยทนแรงขูดขีดเนี้ยก็ใช้ไดร์เป่าลมร้อนเป่าก่อน อันนี้ก็พวกสีพื้นฐาน350ถ้าสีพิเศษจะ400นี่นะครับ แดงน้ำเงิน เหลือง ขาว ถ้าท่านใดเฉพาะ209ในกระจกกับแก้วจะติดยากสุดนะครับใช้ไดร์เป่าลมร้อนแบบนี้นะครับหาซื้อได้ตามร้านเครื่องมือช่างหรือไทยวัสดุหรือ ร้านช่างทั่วไปนะครับอันหนึ่งก็ไม่ถึงพันนะครับก็ซื้อไปใช้ได้นะครับไดร์เป่าลมร้อนนะครับจะเป็นอุณหภูมิสูงกว่าไดร์เป่าผมไม่ใช่ไดร์เป่าผมนะครับ หลังจากที่เราได้ปั๊ม หมึก G206 ปั๊มพลาสติกลงไปแล้วนะครับ มันก็จะแห้งแบบพอสัมผัสได้ ประมาณ10นาทีนะครับพอสัมผัสได้แต่ถ้าแห้งแบบแห้งสนิทจริงๆก็ประมาณชั่วโมงกว่าถึง2ชั่วโมงแล้วแต่วัสดุนะครับ PVC PP เพชร หรือถุงพลาสติกยางหนังนี่จะ แห้งไม่เท่ากันนะครับระยะเวลาแห้งไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่ผิวนะครับ แต่ทีนี้ถ้าอยากให้เร็วถ้าเป็นพลาสติกถ้าไม่ใช่ถุงพลาสติกไม่ใช้ไดร์เป่าลมร้อนเป่าได้เลยนะครับ แต่ถุงพลาสติกจะไม่ได้นะครับถุงพลาสติกจะละลายเลยนะครับ แต่นี้เป็นพลาสติกชนิดแข็งพลาสติกที่ทนความร้อนคือจะเป็น PP นะครับถ้าเผ็ดจะเป็นใสๆนะจะทนไม่ค่อยได้นะครับ ผมว่าจะ ถ้าเป็น ปั๊มถุงพลาสติกแบบนี้ นี่นะครับมันจะทนไม่ได้นะครับมันจะละลายแบบนี้เลยนะครับ <laughs> ถ้าใครเป็นงานปั๊มถุงก็ อย่าใช้ไดร์เป่าลมร้อนนะครับใครเป็นงานปั๊มถุงพลาสติกถุงร้อนถุงเย็นก็ให้ใช้ไดร์เป่าผมธรรมดานะครับถ้าใครเป็นพลาสติก เซรามิก แก้ว พวกแก้วนี่ก็ได้นะครับใช้ไดร์เป่าลมร้อนได้นะครับ นะครับที่เราได้ทดสอบเอาไว้ จากนั้น มันก็จะแห้งเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเร่งๆก็ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ นะฮะขูดได้ละ เล็บขูดไม่ลอกนะครับ G206 ปั๊มพลาสติกยางหนังถุงพลาสติกของเราเล็บขูดไม่ลอกนะครับทุกสีนะครับ G209 แรงยึดเกาะสูงพิเศษก็เล็บขูดไม่ลอกนะครับ G209 เท่ากับG209 นี้เอาไว้สำหรับปั๊มแก้ว แก้วกระจกกระเบื้องเซรามิก หินอ่อนแกรนิต เหล็กโลหะนะครับ ทนแรงขูดขีดนะครับ